สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนค่ะ วันนี้ก็อยู่กับแอมอีกแล้วนะคะ ซึ่งแอมเนี่ยก็ได้โทรศัพท์มือถือจากทาง ASUS นะคะ มารีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่มีแค่ในประเทศไทยเท่านั้นก็คือ Asus Zenfone ทู Laser se นะคะ เป็น Special Edition นะคะ เขียนไว้ข้างกล่องแบบนี้ แต่ว่าจะมีอะไรน่าสนใจแล้วก็แตกต่างจากตัว ทู Laser ก่อนหน้านี้ยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการดีไซน์นะคะ อันนี้ก็จะเหมือนกับรุ่นอื่นๆ หรือว่ารุ่นพี่ในค่ายของทาง ASUS เลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับตัวก่อนหน้านี้เลยนะคะ เพราะว่าการออกแบบของเขาเนี่ยคล้ายกันเลย หน้าจอของเครื่องนี้นะคะ คือจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ จอเป็นแบบ ไอ พี เอส ความละเอียดอยู่ที่ระดับ เอช ดี นะคะ ด้านหลังตัวเครื่อง ถ้าหลายๆรุ่นที่ใครเคยเห็นโทรศัพท์มือถือ ASUS อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีการออกแบบให้ด้านข้างของตัวเครื่องเนี่ยไม่มีปุ่มกดเลยนะคะ แล้วก็ฝาหลังตัวเครื่องเนี่ยจะมีส่วนโค้งที่มันรับแล้วก็พอดีกับมือทำให้เราแบบจับถือใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนปุ่ม power เนี่ยจะย้ายมาอยู่ด้านบน ปุ่มเพิ่มลดเสียงเนี่ยก็จะอยู่ด้านหลังตัวเครื่องแบบนี้นะคะ เอาไว้เพิ่มลดเสียงนะคะ อย่างที่แอมเคยบอกไปว่ามันกดเพิ่มลดเสียงยากสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆจะต้องระวังในการกดปุ่มเพิ่มลดเสียงนิดนึง แล้วก็เป็นรุ่นที่เป็น zenfone ทู Laser นะคะ ก็จะมี Laser Focus มาให้ด้านหลังตัวเครื่องแบบนี้นั่นเองค่ะสำหรับสิ่งที่แตกต่างไปจากตัว Asus Zenfone ทู Laser รุ่นก่อนหน้านี้นะคะ คงจะต้องเป็นในเรื่องของสเปคนั่นเองค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้บอกแล้วว่าเป็น Special Edition นะคะ สเปคเนี่ยอัพขึ้นกว่าเดิมนะคะ เปลี่ยน ซี พี ยู เป็น Snapdragon หกหนึ่งห้า นะคะ ก็คือแรงกว่าตัวก่อนหน้านี้ แล้วแรมเนี่ยจากรุ่นก่อนเนี่ยที่ให้มาสองกิกะไบต์นะคะ ตัวนี้พิเศษให้มาเป็นสามกิกะไบต์นะคะ เช่นเดียวกับหน่วยความจำภายในตัวเครื่องเลย ที่ก่อนหน้านี้นะคะ ให้มาแค่ สิบหกกิกะไบต์นะคะ ตัวนี้นะคะ หน่วยความจำจะอยู่ที่ สามสิบสองกิกะไบต์ ใส่ micro เอส ดี card ได้เช่นเดียวกันนะคะ ใส่ได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์นั่นเองค่ะ ทุกอย่างนะคะในสเปคเนี่ยมีการอัพให้มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปหรือว่าเล่นเกมเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ แอมได้ลองทดสอบการเล่นเกมไปแล้วนะคะ ถือว่าทำได้ลื่นไหลเลยทีเดียว เดี๋ยวจะลองเล่นเกมให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันละกันค่ะ นอกจากสเปคของตัวเครื่องนะคะที่มีการพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าตัวก่อนนะคะอย่างที่เราได้ลองทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูแล้วเนี่ยแบตเตอรี่เองนะคะแอมก็คิดว่าถ้าเราไม่ได้ใช้งานหนักมากตัวนี้สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้เต็มวันสบายๆเลยนะคะเพราะว่าให้แบตเตอรี่ความจุมาถึง สามพัน มิลลิแอมป์นะคะนอกจากนี้รองรับ สี่จี แอล ที อี ด้วยนะคะสามารถใช้งานได้สองซิมการ์ดแล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้แพงเลยนะคะเพราะว่าราคาของเครื่องนี้เนี่ยแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะกล้องของรุ่นนี้เนี่ยกล้องหน้าจะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลค่ะกล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซลมี Duo แอล อี ดี Flash ติดมาด้านหลังแบบนี้นะคะแล้วก็อยู่ในรุ่นของ zenfone ทู Laser ก็มี Laser Focus อยู่ด้านหลังตัวเครื่องอย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะแล้วก็ใครนะคะที่เคยดูรีวิวของโทรศัพท์มือถือ ASUS หรือว่าเคยได้ลองใช้โทรศัพท์มือถือ ASUS นะคะก็จะรู้แล้วว่าตัวกล้องเนี่ยมีโหมดการใช้งานให้เลือกหลากหลายเลยตัวนี้ก็มีเช่นเดียวกันเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะคะก็คือโหมดต่างๆยกตัวอย่างเช่นเซลฟี่พาโนรามานะคะถ่ายกลางคืน เอช ดี อาร์ นะคะแล้วก็สำหรับสาวๆก็จะมีเป็นโหมดหน้าสวยที่ปรับระดับได้ตามที่ต้องการแต่งหน้าได้ด้วยสามารถเลือกได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับตัว Asus Zenfone ทู Laser se นะคะที่เป็นรุ่นพิเศษนะคะ Special Edition สำหรับเพื่อนๆชาวไทยโดยเฉพาะนะคะเพราะว่าทำมาเพื่อขายในประเทศไทยโดยเฉพาะนะคะแล้วก็มีการอัปเกรดสเปคให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะคะซึ่งถ้าใครนะคะที่แบบเป็นคอเกมอยู่แล้วแอมเชื่อว่าน่าจะถูกใจนะคะเพราะว่าเอามาเล่นเกมเนี่ยลื่นมากๆเลยนะคะและถ้าใครนะคะที่อยากอ่านรีวิวแบบฉบับเต็มละเอียดยิบนะคะเข้าไปอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท สเปคโฟน ดอท คอม นะคะหรือว่าถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือว่าอยากซื้อเครื่องไหนดีรุ่นนี้ดีหรือเปล่านะคะเข้ามาคุยกับพวกเราได้ในไลน์ของพวกเรานั่นเองค่ะอย่าลืมกด subscribe ให้แอมด้วยนะคะวันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ